อ่อน ต้องทำยังไงก็ได้ให้ปิงปองออกจากกล่องให้หมด
โอ้ย
อ่ะ เว้ยเดี๋ยวเพลงไม่ได้เปิดก็สิโพดพ่อแน่ อ่ะ มืดเพลงมันๆเน้อะ
โอ นี่ทีมกกอกของเรานะคะ
มัน
ของขวัญเต็มเพียบเลยนะคะ
ทีมกกอกมา
คือทำยังไงก็ได้
นี่นะคะ
ฮะ
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวผมขอดูรูก่อนรูมันเท่ากันไหมนี่ โอ้ยทำไมของค่อยเขย่ายังไงก็ไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผู้ใหญ่ขอดูหน่อย
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย
ผู้สำคัญกับลูกปิงปองเอาตัวนี้ให้ควายนี่ตัวนี้
เพิ่งลง
ว้ายหูใหญ่แล้วนี่ไหม
อ่ะ เพลงมันมาเลยหมูเด้งก่อนนะแม่เลยหมูเด้ง
สวัสดีครับ โอ้เชิญนักบินมา
มีเพลงมันบ้างเอ็นหมูเด้งอะไร เอามัดเร็ว มัด พอออฟมัดเลยมัด ในกระเป๋าออก เอาหมูเด้งมาก่อนเลย อันนี้จะเต้นให้น้องๆได้ดูนะคะว่าน้องๆที่จะอยากได้ของขวัญของรางวัลนะ ต้องเล่นทุกคนเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมผู้นำนะคะที่เป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนะคะอันนี้คือตัวอ้ย่างที่ดีค่ะตรงนี้ตัวอย่างที่ดีนะคะ
โอ ฝาแดงก็มา ดีค่ะ มาทุกคนมาทุกคนนะคะทีมกกอก
เอวอ่อนเอวอ่อนนะคะ ทำยังไงก็ได้เต้นยังไงก็ได้ให้ลูกบอล ลูกปิงปองออกจากกล่องให้หมดนะคะ
โอ้ นะคะ วันนี้งาน
เตรียมตัวยังพร้อมยัง
คึกคักคึกคืนมากเลยนะคะ ผู้คนมาเยอะ
เดี๋ยวหาเพลงก่อน
ลูกๆหลานๆก็มา
ห้ามใช้มือนะคะห้ามใช้มือ
กระโดดกระโดดกระโดด
ทำยังไงก็ได้ ปิงปองให้หมดกี่ลูกนะ15ลูกใช่ไหม ปิงปอง15ลูกอันนี้ขี้โกงให้หยอดลงไปเนี่ยใส่ตูดแล้วเนี่ย ให้อยู่ตรงเอวบอกเอวหวานเอวหวานลงตูดได้ไง มืดพร้อมยัง เดี๋ยวแป๊บ
กระโดดกระโดดกระโดด
เออ
กระโดดกระโดด
โอ้ยอาจารย์บอกโอ้ถ้ามาแม่กระโดดมันไม่ออกแม่
อันนี้จะรู้เลยว่า แม่บ้านทำกินได้นะคะ
ออกอีกแล้ว
เอาแม่บ้านนะคะแม่บ้านใครทำงานที่บ้านไม่ดีมาดูวันนี้ได้เลยนะคะ เอาพอ พอก่อนโอเค สงสารเอว สงสารเอว เอาทุกคนเก็บอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์นะก็เป็นขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย ขอกระเด้งเบิร์ดแหงหนึ่งฝาเขาว่าอยู่ที่นี่เนาะ มันที่ไม่ออกจากไหนล่ะผมบอกกันน่ะ โอ้ย ขอกระเอาจนนานเสีย
เอาฝาออกข้างนอก
อ่ะ โอ้ย
เก็บขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณที่ผู้นำนะคะ นี่คือการให้ความร่วมมือดีมากๆนะคะทุกคนแต่ว่าลงเอวเพิ่นนะ ฮะ
นี่แหละครับนะ
เมื่อกี้บอกหนาวไงก็เลยออกกำลังกาย
หมดแต่โอ้ย 8 หน่วยมีเพิ่มมาหน่วยนึงเป็นเก้ากันนี่ กูแล้วประโยชน์ซะอีกเนาะนี่
โอเคโอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวหาเก้าอี้ผู้ใหญ่นั่งเนี่ยเก้าอี้นะคะตรงกลางพอนั่งไหม
นะคะ
พอกันไหมเก้าอี้ไม่พอแน่เลย หาเก้าอี้ให้ผู้ใหญ่เขานั่งหน่อย
สนุกสนานเนาะ
นั่งในตรงเฟรมนี้ก็ได้
กลัวเสือ
ไม่หนาว
ตายแล้ว
โอเคทุกคน
กลัวเลยนี่เขาไม่กลัวเรานี่
วันนี้นะคะ
นี่นะคะพี่ใหญ่เราใส่แล้ว
เราจะแจกอะไรก่อน
โอ้ นะคะสวยๆกระเป๋าเราก็มา
น้ำหน่อยแป๊บนึง ปกติทุกปีเราจะมีเก้าอี้ดนตรีนะคะ
นี่นะคะของขวัญ นะคะเงินน้อยแม่พีนะคะแล้วก็
ปีนี้ เราก็ต้องมาเดินเก้าอี้ดนตรีก่อน
น้องพลอยนะ
ขอเก้าอี้มาสัก
แล้วนะคะ
เอากี่ตัวดี
โอ้ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่แล้ว
5 ตัวพอไหมเก้าอี้ ขอเก้าอี้5 ตัวมาตรงกลางนี่หน่อย
จ้า นะคะวันนี้งานวันเด็กนะคะ
ขอ
มีทั้งเด็กเล็กเด็กโต
เก้าอี้5 ตัว เอาแม่
มากันเพียบเลย
ลุงพานมาข้างล่าง มาข้างล่างตรงนี้เปรี้ยวๆเอากระเป๋าป้าไปข้างล่างเลย
งานวันเด็กปีนี้นะคะคึกคักคึกคืนนี่
เก้าอี้5 ตัว ตัวแทนผู้หญิง6 คนค่ะ หาหกคนค่ะไม่ใช่60ค่ะ
โอ้
ห
หลายรอบหลายรอบนะคะ
กคน หลายรอบอยู่หลายรอบอยู่
เพราะว่ามันเนาะ
หกไหมหกไหมต้องหกคนใช่ไหมดนตรีต้องเกินหนึ่งคนใช่ไหม ไอ้ดนตรีต้องเกินหนึ่งคนไหม หกหรือห้าเข้าเก้าอี้หรือมากกว่าเก้าอี้คนอ่ะ หกคนเก้าอี้ห้าตัวหกคนหรือยัง
ตอนนี้กำลังเล่นเกมนะคะน้องๆสนุกสนานมากเลยนะคะเพราะว่านะคะเกมคงจะเป็นเก้าอี้ดนตรีนะคะ
เดี๋ยว นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฟังเสียงป้าคนเดียวนะลูกหวีดป้าไม่มีฟังเสียงป้าคนเดียวนะ เริ่มเลยเพลง ถ้าป้าสั่งหยุดให้หยุดนะ
นี่นะคะคงจะเป็นเก้าอี้ดนตรีนะคะ
ต้องเต้นด้วยนะ ให้มันนะ โอ้
นี่นะคะวันเด็กนะคะ
อย่าตั้งไม่อย่าเต้นเต้น ว่าจะหันหลังนะ เต้นด้วยถ้าเต้นไม่มันนะ
เต้นด้วยนะคะ
ให้เดินเวียนหัวเลย ใคร ใครอะ เก้าอี้หนึ่งตัว เก้าอี้หนึ่งตัวด้วย ใช่ไหมถูกไหมแบบนี้ใช่ไหม
ใช
อ่ะ
่
เพลงสต็อปมันทันในเด้อเด็กน้อยหลงอยู่นี่นะ อย่าว่าแต่เด็กน้อยแต่ผู้เฒ่าก็หลงอยู่เดียวนี่
ฟังเสียงปากผู้เดียวอย่าฟังเสียงลุงเนอะ
คนนะคะเยอะมากเลย
เริ่มเพลงเริ่ม โอ้เรา
นี่นะคะเก้าอี้ดนตรีเริ่มแล้ว
โอ้
งานวันเด็กนะคะปีนี้สนุกสนานนะคะ จ้องที่เก้าอี้นะคะ
สงสัยป้าสิง่าไปแอบมองป้าใครก็ได้อะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ใครไปเสียงหลัง